ขายอยู่บ่ไอ้แม่
เอาขาวอยู่ก็ล่ะลูก
แบบไหน
ขาวปื้อๆคือกากน้ำตาลคือแม่เจ้า
พ่อแม่สีให้คือกากน้ำตาล
เออเหม็นเหม็น
กะจ้องว่างกะจ้องว่างเจ้าค่ะ ฟังเด้อกระเทยเฒ่ากระเทยกระเทยแก่ เอบุญหน่อยฟังข่อยสิกล่าวฟังพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีลูกสาวสวยสดงดงามมือเอื้อนให้เข้าไปที่พระราชวังให้พระโอรสเจ้าหาพระองค์เพื่อเลือกไปคู่ว่างเด้อ กะจ้องว่างกะจ้องว่างเจ้าค่ะ
เจ้าเวลา เจ้าคือรู้จักกันกับแม่ป้าไป
ฮะ
ใส่
คือรู้จักกันคือเห็นออกมากันรู้จักกันก่อน
โอ้ยพ่อเราอยู่กลางทาง
พี่
หาอะไรคุณ
ไปหาขายผักมา
พี่
เลยพ่อสองคนนี่พอดี
โอ้ก็เลยพามันมาสิแม่ป้า
พ่อแม่
ฮะ
ฮะ
ผู้ตู่พ่อเราอยู่กลางทาง
จ้ะเอาไปพ่ออยู่
หมากำลังกัดกันแย่งกันผู้คนเลยแย่งหมามา
แต่นายเถอะ
ปล่อยพวกออกมาอย่างก่อนไปอีนั่ง ไปจะถามมึงไง
จ้ะ
มึงอยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่กันพ่อไปเลยจ้ะ
เป็นคนบ้านคนบ้านไผนี่หว่า
ค่ะ
พอท่านหอดบุญมาไฟทางนี้อยู่ไม่เจ้ามือมาท่าหาหนึ่งจังสิ
โอ้ยเป็นเสียนบ้ามือมาท่าหนาจะของเล่นอยู่นี่เนาะอันนาฉันเนี่ยมันดำจะเกิดมาแล้วกันโอเคแล้วก็ดำกระด้างยังสีหล่นไปไม่เย่
ไปเรื่องเนี้ยมาประกาศ
เป็นมาแต่เกิดมานะ
จ้า
ตายแล้วคุณพาซอย
โอ้
มาจากที่อยู่ตั้งเลยเนี่ย
พระเจ้าทำ พี่น้องหน้าดำมาแต่เกิดพนะ
จ้า
หนูไม่ได้ตั้งใจนะหนูไม่ได้ตั้งใจนะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะหนูไม่ได้ตั้งใจนะ ดำตามแม่ แม่มาไม่ได้ แต่ไฟสองเส้น งอ ลุกแม่
เดี๋ยวรู้ชื่อหนังก็เลยแล้ว
นะ เอามาจืดใช่ไหมเกิด
นี่เพิ่นออกข่าวอยู่นี่
เฮ้ย
เอากะทิเพิ่นมามีพระมุนีมาปรากฏอยู่ในป่าน่ะเด็กที่ว่าเป็นผู้จักพระฤาษีน่ะแหม เจ้านี่บอก
โอ้มันความตรงนี้
นี่แม่หัวเจ้าน่ะคือเลยเด้อันที่ว่าผมเป็นม้วนๆ
โอ้ยอันนี้ที่เก้า ที่เก้า
พี่ก็ว่าเป็นจังซี่เด้อ
ผมกล้า สวยเลย
ว่าจันติแม่
สวยค่ะ
สวยปานนี้สู้ผู้หายดีอยู่เลย ไผว่าไปไหนโอ้ย
ฉันนี่คือแม่นกนะคะ
ไม่ได้ว่าเหรอจ้ะ
ฉันมาแต่เวียงตะวัน
อ๋อ
มาแต่เมืองนพรัตธานีเพิ่นใจมาตีของรองปาป้าประกาศไปบ้านนั้นบ้านนี้บอกสู่มันฟังแน่เฮ้ย
อ๋อ
เอาเมื่ออื่นเพื่อที่จัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับองค์ชายผู้ใดเป็นสาวงามเพื่อเสกเข้าไปในเรื่องในบ้านองค์ชายเลือกเอาเนี่ย
อันไล่ไปเลยจ้าองค์ชายนั่นน่ะ
หาผู้ก็ได้แย่เนาะ
แม่ มีองค์ชายเฉลิมพล
เฉลิม
แม่วันนี้วันแดงทิตกรไปพงตะช่างนะครับไหมไทยใจตะวัน
โอ้ยนี่มันมาดูไปแค่เราที่ดีเลย
โอ้ย เศร้าเนี่ยไรมาไหนตะนักร้องคน
เอากูมา
พี่องค์ใต้เฉลิมพลเฉลิมเดชเฉลิมเกียรติเฉลิมยศและก็เฉลิมศักดิ์ห้าเฉลิม
ให้รู้ไปได้เลย
แต่เจ๊ไหนเขาแต่คนงามอยู่นะ
เอา
จะไปทลา
เป็นหยัง
หน้าตัวดำแป้งมันผู้ให้เขาจะว่าเอาดอก
โอ้ยหนูไปนั่งเรียนหนูอยากไปเนาะ
ไปบ่ไปเนี่ยนี่ไม่ต้องช่วยให้เขาเลยไปดอกไปหาข้างหน้าตา
ว่า มึงไม่ไปงานเนี่ย
เนี่ย
อันนี้ไม่ไผ่นี่แม่
ลูกสาวไงนั่นน่ะ
ลูกสาวยังว่าเถ่าก็แม่แต่ว่า
โอ้ยลูกเก็บมาเลี้ยงดอก
ก็เก็บไว้ได้ใส่
ขยะ
ขยะจังนี่
ขยะเปียก
โอ้ เขาเป็นตะกุยแห้งแท้
กูจะไหนจะหอมอยู่
ว่าคนมาแต่งตัวเซ็กซี่แต่ช้า
ธรรมดาล่ะค่ะ
ยั่วที่สุดในร่างทอง
เพราะว่าอะไร
เอาหมุนหนึ่งรอบสิคะหัวข้าว หัวตายแล้วไหนดูหน่อยสิคะ ยาย
ไม่ยัง
เราจะไม่พูด
เจ้าที่โหลดหนีตามแค่ ป้าเจ็บไม่พอดหาแข้ง
โอ้ยหัวลูกกูยัง
ที่ เป็นไอ้นอน เออนั่งเด้อจู้จู้จู้
โอ้ย ก่อนเลย ไหนมาหากินหีกู จะเป็นผู้ใดมาช่วงผู้นั้นผู้นี้แท้
แล้วฉันเป็นแม่น้ม
จะเป็นแม่น้อง
เจโส
โอ้ยพ่อบอกมากระเจียวจะเป็นแม่น้อง
ก็วางสังเกต
จะมีหงเต่า
คนนี้เขาเป็นหมา
จากหลานเนาะ
โอ้ยตายแล้ว ผู้ให้พ่อ ที่จะสู้ผู้ให้บ้าเราเด้อ
ไงแต่ถ้าเป้าไป
ไปไปเด้อไปเด้อ
ไป
จ้า
อันนี้งามบ่ไปได้ยี่บ่
เอาเธอเป็นอย่างนี้
เป็นเกย์
ว้าวเป็นเกย์ที่
เจ้าได้เป็นเกย์บ่ย่าย
ฉันก็เป็นเกย์ที่กัน
เกย์หยัง
เกย์ประยุกต์ เกย์แท้จริง
ไอ้เป็นไปเด้อ
ไปทหารเกย์กันนี่ไปยี่ห้าดาวรอ
บ่เอาเลยเอาองค์ไส้หัวเนาะ
เอาสินะเอาองค์นะวะที่บอกว่าตาเนี่ย
โอ้ยองค์ไส้ยังไง
ไปเด้อ
รู้สึกไหมนะเพื่อนได้ไหมแม่
โอ้ยไปบ่ได้หน้าดำแท็กซี่ไปเขาบอกว่าเหลือแต่ไอ้คนซื่อ
แม่จ๋าถ้าหนูไม่ได้ไปกับคุณในครั้งนี้หนูตายแล้วแม่แม่ได้ผัวแม่
ก็สิได้พ่อได้พ่อได้ผัวก็ได้ ตายตายตายมึงไอ้มึงหีเขี้ยวเลยผู้ใดกูถามมึง
เจ้าแต่ละภาพมันเป็น
เอาไว้หีเขี้ยว
แม่เจ้าละแม่
พ่ออะไร
แม่จ๋าเอาเสียซะแล้วอิงฟ้านี่คือเป็นมูลม้วนโอ้แกเสื้อมาไปพ่อแม่หางแฟนผูกเอกหัวอย่างแม่
เอาจะไปน้ำกันหลายคนทั้งสี่แม่เอาว่ามาเลยมาจะคนลูกหลานเด้อ
มาแล้วแม่
ไปเก็บตัวเขามาลูกหลาน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับรถไฟทะเบียนบอยไม้ยอยักษ์9790นะครับบอยไม้ยอยักษ์9790ไปขยับรถด่วนครับ
แล้วเป็นช้างตะกายหาง แต่คิดตามตัวงามพอง มโนนั้นมองมองกันขาวเงียบสะอาดที่เดน แม่นอย่างน้องมาบงสี จึงมีเพศทั้งสามโตเป็นชายใจเป็นหญิงเป็นเรื่องจริงสมัยนี้ เป็นคนดีบ่เป็นลายหญิงหรือชายก็มีค่า เป็นเพศหยังก็ตามยา ขอแค่บ่คิดลาย สบายนั้นคงจะเลิน เอ่ย นี่นา
สิบก้อนได้บนสาราสีน้ำเหนียวสู้
ใจ เกิดน้ำอายไหลแท่เว้ย แฟนเพิ่นเอ้ยผัวเพิ่นเอ้ยผู้เคยว่าเอา ดอกใส่หู คำว่าชู้พูดเบาๆมันก็ เจ็บ เหมือนเอาเล็บมาหวนใจให้ กันน้อง เธออยากถอยจากไอ้นับหนึ่งสอง แต่ประคองหัวใจ ว่าได้ เลย และที่ว่าน้องผู้เคยเบาแล้วพวกเขา มาเบาใส่ มันก็หักหัวใจ ของเจ้าของน้องบ่ได้ ขายตายก็หักเจ้าแฟนเขา เอ่ย น้องเฮงแพง น้องชายน้อง สู่พี่น้องนี่แล้วรอ